เป็น OK_Betong นะคะ
วันนี้นะคะก็คือฝนตกค่ะ
แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นดอกไม้บานสะพรั่งได้เลยบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเพื่อให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในเมืองเบตงกันมากยิ่งขึ้น นักท่องเที่ยว
ฝนตกแต่เพื่อนก็ยังพากินนะคะ
ที่ยังไม่รู้จักเบตงหรือ รู้จัก ภาษาได้
ขนมอันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคะ
นี่คือ
เห็นไหมมันไม่มีภาษาไทย
เราสังเกต
ร้านน้ำมีอะไรบ้างคะ
มีป้ายสีแดง
มีไส้กรอก
อย่างเดียวเลย
ค่ะ มีป้ายสีแดง
เยอรมันทรงเครื่องวุ้นเส้น
อ่า
มีเสื้อกันเปื้อน
แล้วก็อีสานแล้วก็แหนมค่ะ
อ่า
มีหมวก
ราคาเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ20 ค่ะ
ค่ะ
จากต่างประเทศด้วยนะ
ค่ะอยากจะให้น้องน้ำหวานนะคะ
เสร็จแล้วมาเลเซีย
สวัสดีค่ะ
This is the second time that we organize the event.
ที่ร้านขายอะไรคะ
มี บาร์บีคิวหมูกับบาร์บีคิว
Even though it's raining right now, but
ไก่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
yeah, we are so happy because we see a lot of this
หมูกะ หมู20 บาทแล้วก็ไก่ 15 ค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะร้านบาร์บีคิวรสมือป้าค่ะ
shopping, our food, and นะคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ค่ะมากนะคะ แล้วก็นี่เลยนะว่าโอ้ถ้าหากว่าใครยังไม่ไปรับเสื้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่ร้านขายอะไรคะ
ที่ร้านมีเป็นชาเย็นค่ะ แล้วก็ชาเขียวค่ะ
มีโกโก้แล้วก็กาแฟโบราณค่ะ
มีนมสดมะพร้าวแล้วก็ชาน้ำผึ้งมะนาวครับ
ขวดเท่าไหร่คะ
35 บาทค่ะ
แล้วนอกนั้นมีขายอะไรอีกบ้างคะ
มีเป็นยาดมสมุนไพรกับสเปรย์น้ำมันนวดสมุนไพรค่ะ
เลยซึ่งเมื่อวานมีงานนี้ แล้วก็จะมีแข่งมวย ในค่ำคืนนี้มี
ดูพี่เขาหัวเราะนะคะพี่เขา
20 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ค่ะ อันนี้ดิฉันกลัวว่าข้อมูลจะ
คุณแม่ยังสวยอยู่เลยเนอะ
ขอบคุณค่ะ
ผิดพลาดนะคะต้องมีตัวช่วยนะคะ
ส่วนเราสองคนเป็นกำลังใจให้คนวิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทานก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
มาแล้ว
ข้าวมันไก่บายนายกรนะคะ